เขียนรูปตามข้อกำหนด ส่วนของเส้นตรง PW รังสี PS และเส้นตรง MN ตัดกันที่จุดเดียวกัน เราจะเขียนส่วนของเส้นตรง PW ก่อนนะคะ ใช้ไม้บรรทัดและดินสอ ลากเส้นดังภาพค่ะ หลังจากที่เราลากเส้นแล้วนะคะ ก็กำหนดชื่อ P W ตามที่โจทย์กำหนดมาค่ะ หลังจากที่เราได้ส่วนของเส้นตรง PW แล้ว ต่อไปเราจะเขียน รังสี PS ให้สังเกตนะคะ มีตัว P กับตัว P เหมือนกันแสดงว่า เป็นตัวเดียวกัน แล้วตัดกันที่จุดเดียวกัน ดังนั้นก็คือจะตัดกันที่จุด P ทำการลากเส้นจากจุด P โดยใช้ไม้บรรทัดและดินสอนะคะ ลากเส้นได้ดังภาพ มีหัวลูกศรหนึ่งข้าง เขียนหัวลูกศรหนึ่งข้างค่ะ ทางด้านที่มีหัวลูกศรอยู่ใกล้กับตัว S เราก็จะได้รังสี P S ต่อไปเส้นตรง MN ทั้ง 3 เส้นนี้ตัดกันที่จุดเดียวกัน ส่วนของเส้นตรง PW กับรังสี PS ตัดกันที่จุด P ดังนั้นเส้นตรง MN ก็จะต้องมาตัดที่จุด P ด้วย ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอ ลากเส้นดังภาพค่ะ เส้นตรงมีหัวลูกศรสองข้าง เขียนหัวลูกศรสองข้างค่ะ เขียนชื่อตามที่โจทย์กำหนดก็คือ M N เราก็จะเขียนส่วนของเส้นตรง PW รังสี PS และเส้นตรง MN ตัดกันที่จุดเดียวกันได้ดังภาพ